ถ้าวันหนึ่งคุณลุกขึ้นมาแล้วโลกหมุนจนแทบยืนไม่อยู่ ตาลาย มึนหัว คลื่นไส้ เหมือนพื้นมันเอียง ทั้งที่เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย หลายคนคิดว่าแค่เวียนหัวเดี๋ยวก็หาย แต่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นสัญญาณของสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้น อาการแบบนี้เราเรียกกันว่าบ้านหมุน และมันไม่ได้เกิดจากแค่พักผ่อนน้อยหรือความดันต่ำ แต่มันเกี่ยวข้องกับระบบทรงตัวในหูของเรา ที่บางครั้งเกิดความผิดปกติขึ้นแบบไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังกันว่า อาการบ้านหมุนเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดซ้ำ และถ้ามันเกิดขึ้นกับเราควรทำยังไงให้ดีขึ้นได้จริง เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนพื้นมันหมุน เหมือนเรากำลังลอยอยู่กลางอากาศ หรือนอนอยู่เฉยๆ แต่ห้องทั้งห้องมันเอียง ความรู้สึกนั้นแหละ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า บ้านหมุน หลายคนคิดว่าแค่เวียนหัวธรรมดา เดี๋ยวพักหน่อยก็คงหาย แต่จริงๆ แล้วอาการสองอย่างนี้มันต่างกันมากเลยนะครับ อาการเวียนหัวธรรมดามักเกิดจากความดันตก น้ำตาลต่ำ พักผ่อนน้อยหรือเครียด มันคือความรู้สึกมึนๆ โคลงๆ เหมือนจะเป็นลม แต่โลกยังอยู่นิ่ง แต่ถ้าเป็นบ้านหมุนมันไม่ใช่แบบนั้นเลย คนที่เคยเป็นจะรู้เลยว่าโลกทั้งใบมันหมุนจริงๆ มองอะไรก็เหมือนทุกอย่างกำลังหมุนรอบตัว บางคนถึงขั้นอาเจียนหรือเดินตรงไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ตอนผมเคยเป็นครั้งแรกจำได้ว่าลุกขึ้นจากเตียงปุ๊บ โลกหมุนทันที ต้องนั่งลงอย่างไว หลับตาแน่น เพราะแค่ลืมตาก็คลื่นไส้ มันรู้สึกไม่เหมือนเวียนหัวแบบง่วงหรือเหนื่อยเลยครับ มันคือความรู้สึกเสียการควบคุมของร่างกายแบบเฉียบพลัน ทีนี้คำถามคือ แล้วมันเกิดจากอะไร จริงๆ แล้วอาการบ้านหมุนมันเกี่ยวข้องกับหูของเราโดยตรง ข้างในหูของเรานอกจากมีส่วนที่เอาไว้ฟังเสียงแล้ว ยังมีอีกระบบหนึ่งที่ทำหน้าที่ควบคุมการทรงตัวของร่างกาย เรียกว่าระบบ vestibular หรือ vestibular system ในหูชั้นในจะมีท่อเล็กๆ เต็มไปด้วยของเหลว และมีผลึกแคลเซียมจิ๋วๆ อยู่ข้างใน เวลาร่างกายเราขยับ หันศีรษะหรือเอียง ผลึกเหล่านี้จะเคลื่อนไหว ส่งสัญญาณไปสมอง บอกให้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในท่าไหน แต่ถ้าผลึกพวกนี้เกิดหลุดไปอยู่ผิดที่ ระบบรับสัญญาณก็รวน สมองเลยสับสน เหมือนมีสองเสียงบอกพร้อมกันว่า เธออยู่นิ่งนะ กับไม่สิ เธอกำลังหมุนอยู่ ผลก็คือสมองเราสับสน จนแปลออกมาเป็นความรู้สึกว่าโลกกำลังหมุน นี่แหละครับคือจุดต่างสำคัญ ระหว่างเวียนหัวธรรมดากับบ้านหมุน เวียนหัวธรรมดาคือร่างกายอ่อนล้าหรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ แต่บ้านหมุนคือระบบทรงตัวในหูส่งสัญญาณผิด สมองเลยแปลผลเพี้ยน ไม่ว่าจะนั่งหรือนอน โลกทั้งใบเลยเหมือนหมุนไปหมด หลายคนได้ยินคำว่า หูชั้นในอักเสบ แล้วก็สงสัยว่าใช่บ้านหมุนไหมคำตอบคือ บางครั้งใช่ บางครั้งไม่ใช่ เพราะบ้านหมุนไม่จำเป็นต้องอักเสบเสมอไป บางคนเป็นเพราะผลึกแคลเซียมในหูมันเคลื่อนไหวผิดที่เฉยๆ แต่บางคนอาจเกิดจากการติดเชื้อหรือการอักเสบในหู ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีอาการใกล้เคียงกัน คือโลกหมุน มึน คลื่นไส้ เดินเซ อาการบ้านหมุนอาจเกิดขึ้นอยู่ไม่กี่นาที หรือบางคนเป็นเป็นชั่วโมงก็มี สิ่งสำคัญคือ อย่าตกใจและอย่ารีบลุกเดิน เพราะช่วงที่สมองยังสับสน ระบบทรงตัวยังไม่กลับมาปกติ ถ้าฝืนเดินมีโอกาสล้มได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในผู้สูงวัย ถ้าตอนนี้คุณฟังอยู่แล้วเคยมีอาการแบบนี้ ขอให้รู้ไว้เลยครับว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียว มีคนอีกมากมายที่เคยรู้สึกว่าโลกหมุนทั้งที่ตัวอยู่นิ่ง แต่ข่าวดีคือมันไม่ใช่โรคที่ต้องกลัว มันเป็นภาวะที่เข้าใจได้ และส่วนใหญ่รักษาได้ แค่นี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่า บ้านหมุนไม่ใช่เรื่องของสมองหรือเลือดอย่างเดียว แต่มันเริ่มมาจากหูของเราเอง และในวัย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ระบบนี้จะเริ่มเสื่อมทำให้เจออาการได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาดูกันครับว่าทำไมอาการแบบนี้ถึงเกิดบ่อยในวัยนี้ แล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้โลกหมุนได้ขนาดนั้นกันแน่ พอเรารู้แล้วว่าอาการบ้านหมุนมันเกิดจากระบบทรงตัวในหูที่รวนไป ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมคนวัยนี้ถึงเป็นกันเยอะจัง ทั้งๆที่บางคนก็ดูสุขภาพดี ไม่ได้ป่วยอะไรเลย คำตอบคือ ระบบในหูของเรามันเสื่อมลงตามอายุครับ ในหูชั้นในจะมีผลึกแคลเซียมเล็กๆ ที่ทำหน้าที่บอกสมองว่าเราเอียงไหม หมุนไหม เดินอยู่หรือเปล่า แต่พอเราอายุมากขึ้น ผลึกพวกนี้จะเริ่มเสื่อมสภาพหรือหลุดง่ายขึ้น เหมือนเศษทรายในกล่องที่เขย่าบ่อยๆ แล้วมันกระจายออกจากที่เดิม พอผลึกไปตกอยู่ในท่อที่ไม่ควรอยู่ ระบบรับรู้การทรงตัวก็รวน สมองเลยแปลผลผิด ส่งสัญญาณออกมาเป็นโลกหมุน อย่างที่เรารู้สึกนี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้วัยนี้เจออาการนี้บ่อยกว่าคนหนุ่มสาวคือ การไหลเวียนเลือดที่ลดลง พอเลือดไปเลี้ยงหูชั้นในไม่ดี ระบบข้างในมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ เหมือนเครื่องยนต์ที่น้ำมันมาไม่ถึง บางคนเป็นเพราะโรคประจำตัว เช่น ความดัน เบาหวาน หรือไขมันในเลือดสูง สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อหลอดเลือดเล็ก ๆ ที่เลี้ยงหูโดยตรง ทำให้สมดุลในหูรวนง่ายขึ้น ยิ่งถ้าใช้ยาบางชนิด เช่น ยาขับปัสสาวะ ยาแก้เวียนหัวบางตัว หรือยาปฏิชีวนะบางกลุ่ม ก็อาจมีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดอาการบ้านหมุนได้เหมือนกันครับ ส่วนในบางรายอาจเกิดจากความเครียดเรื้อรัง หรือพักผ่อนไม่พอ เพราะเมื่อร่างกายอยู่ในภาวะเครียด ระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมการทรงตัวจะรวน สมองรับสัญญาณไม่ตรงกับร่างกาย ผลคืออาการบ้านหมุนก็เกิดได้ง่ายขึ้นอีก ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าอาการบ้านหมุนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเป็นแค่ไม่กี่วินาที แต่บางคนเป็นเป็นชั่วโมง นั่นเพราะต้นเหตุในแต่ละคนไม่เท่ากัน เช่น ถ้าผลึกแคลเซียมในหูมันหลุดจริง ๆ เราเรียกว่า บี พี พี วี มักจะเป็นตอนเปลี่ยนท่าทาง เช่น ตอนลุกหรือนอนหงาย แต่ถ้าเกิดจากหูชั้นในอักเสบหรือไวรัส มันจะเวียนตลอดทั้งวัน และอาจมีอาการหูอื้อ หรือได้ยินเสียงน้อยลงร่วมด้วย อันนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจเกี่ยวข้องกับโรคภาวะหูชั้นในบวม ซึ่งต้องให้หมอดูครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้ว อาการบ้านหมุนในคนวัยนี้ไม่ได้อันตรายรุนแรง แต่อาจรบกวนชีวิตมากกว่า เช่นทำให้กลัวการลุกเดิน กลัวการเอียงตัว หรือบางคนถึงขั้นไม่กล้าขับรถ แต่ข่าวดีคือ พอเรารู้ที่มาชัดๆแล้ว เราก็เริ่มป้องกันหรือดูแลตัวเองได้ทันที เพียงแค่เราระวังการเปลี่ยนท่าทางเร็วเกินไป ดื่มน้ำให้พอ และดูแลโรคประจำตัวให้ดี ก็ช่วยลดโอกาสเกิดได้มากแล้วครับ เดี๋ยวช่วงต่อไป ผมจะพาไปดูว่า ถ้าเกิดอาการบ้านหมุนขึ้นมาจริง ๆ ตอนนั้นเลย เราควรทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุด และช่วยให้อาการมันเบาลงได้เร็วที่สุดครับ ถ้าอยู่ดีๆ แล้วอาการบ้านหมุนมันเกิดขึ้นจริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่ารีบ อย่าพยายามลุกพรวดหรือขยับตัวเร็ว เพราะช่วงที่โลกกำลังหมุน สมองเรายังสับสนว่าร่างกายอยู่ในท่าไหน การขยับเร็วเกินไป จะยิ่งทำให้สมองประมวลผลไม่ทัน ผลคือหมุนแรงขึ้น คลื่นไส้มากขึ้น และอาจล้มได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่การทรงตัวยังไม่มั่นคง สิ่งแรกที่ควรทำคือหยุดนิ่งครับ ถ้าคุณนั่งอยู่ให้นั่งพิงพนักไว้ หรือถ้านอนอยู่ให้นอนนิ่ง ๆ อย่าพยายามฝืนลุกขึ้นทันที หลับตาช้าๆ แล้วโฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกช้าๆ สักครู่ จะช่วยให้สมองค่อยๆ รีเซ็ตสัญญาณทรงตัวได้เร็วขึ้น พออาการเริ่มลดลง ค่อยเปิดตาช้าๆ อย่าเพิ่งรีบลุกทันที เพราะแม้จะดูเหมือนหายแล้ว แต่ระบบในหูอาจยังไม่กลับมาปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกสิ่งที่สำคัญคือการจัดท่านอน ถ้าอาการเกิดตอนนอน ให้ลองนอนตะแคงข้างที่ไม่เวียน เช่น ถ้าหันขวาแล้วหมุน ก็ให้นอนตะแคงซ้ายไว้ก่อน การทำแบบนี้จะช่วยลดแรงกระตุ้นในหูด้านที่มีผลึกเคลื่อนไหว และช่วยให้สมองรับสัญญาณได้สมดุลขึ้น ถ้ามีคนอยู่ใกล้ แนะนำให้ช่วยดูจังหวะลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ เช่น ลุกครึ่งตัวก่อน หยุดสักสิบวินาที แล้วค่อยยืน ถ้ารู้สึกคลื่นไส้ให้จิบน้ำเล็กน้อย หรือถ้าอยู่บ้านคนเดียวให้หาที่มั่นคง เช่น ขอบเตียงหรือผนัง จับไว้เพื่อพยุงตัว พอผ่านช่วงหมุนแรงไปแล้ว สิ่งที่ควรทำต่อคือพักสายตา หลีกเลี่ยงการใช้จอหรืออ่านหนังสือทันที เพราะการเคลื่อนไหวของตาไปมาจะยิ่งกระตุ้นให้สมองสับสนอีก ลองปิดไฟหรืออยู่ในห้องที่แสงนวลๆสักพัก แล้วค่อยกลับไปทำกิจกรรมเบาๆ เช่น เดินในบ้านช้าๆ เพื่อให้ระบบทรงตัวเริ่มปรับใหม่ บางคนอาจสงสัยว่าต้องกินยาไหม คำตอบคือ ถ้าเป็นแค่ภาวะบ้านหมุนทั่วไป ยาอาจช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้หรือเวียนหัวได้ แต่ไม่ใช่การรักษาต้นเหตุครับ ที่สำคัญอย่าซื้อยามากินเองบ่อยๆ เพราะบางตัวถ้าใช้ผิดจะยิ่งกดระบบประสาททรงตัวให้ฟื้นช้ากว่าเดิม ถ้าอาการเป็นนานหลายชั่วโมง หรือเวียนหัวจนเดินไม่ได้ ควรไปโรงพยาบาล เพื่อให้หมอตรวจว่าเป็นบ้านหมุนจากสาเหตุไหนแน่ เพราะบางกรณีที่คล้ายกัน เช่น เวียนหัวจากหลอดเลือดสมอง หรือจากยาบางชนิด ต้องใช้วิธีดูแลต่างกัน แต่ถ้าอาการไม่ได้รุนแรงมาก เราก็ช่วยตัวเองได้ครับ เช่น การหลีกเลี่ยงการหมุนศีรษะเร็วเกินไปใน สองถึงสาม วันแรก หรือตอนลุกจากเตียงตอนเช้า ให้ทำช้าๆ เหมือนเราอบอุ่นร่างกายก่อนเดิน การทำแบบนี้ช่วยลดโอกาสที่ผลึกในหูจะเคลื่อนผิดที่อีกครั้ง หลังจากอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ควรดื่มน้ำมากขึ้นหน่อย เพราะระบบในหูต้องพึ่งของเหลวเพื่อรักษาสมดุลของแรงดัน ถ้าร่างกายขาดน้ำเล็กน้อย ก็มีผลให้เกิดอาการได้เหมือนกันครับ และจำไว้นะครับ ถ้าอาการกลับมาอีกบ่อยๆ ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีวิธีฝึกและท่าช่วยลดอาการที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวในช่วงต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าท่าบริหารง่ายๆ ที่ชื่อว่า Epley Maneuver มันทำยังไง และทำไมถึงช่วยให้บ้านหมุนหายได้เร็วขึ้น ท่า Epley Maneuver หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าท่าหมุนศีรษะจัดตำแหน่ง ฟังชื่ออาจดูซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วมันเป็นท่าบริหารที่เราสามารถทำได้เองที่บ้าน ถ้าเข้าใจหลักการของมัน เพราะเป้าหมายของท่านี้คือพาผลึกแคลเซียมที่หลุดให้กลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม เพื่อให้ระบบทรงตัวในหูทำงานได้ปกติอีกครั้ง โดยท่านี้เหมาะกับผู้ที่เป็นบ้านหมุน จากภาวะที่เรียกว่า บี พี พี วี ซึ่งเป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุด โดยเฉพาะในคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หลักการง่ายๆ คือ เราจะใช้การหมุนศีรษะตามลำดับ เพื่อให้แรงโน้มถ่วงช่วยพาผลึกเล็กๆ กลับไปที่ท่อเดิมในหูชั้นใน เริ่มจากให้นั่งบนเตียง แล้วเอนศีรษะไปด้านหลังเล็กน้อยประมาณ สี่สิบห้า องศา จากนั้นหมุนหน้าไปทางด้านที่มีอาการหมุน แล้วนอนหงายลงอย่างช้าๆ จนหัวเอนห้อยขอบเตียงไว้ ค้างไว้ประมาณ สามสิบ วินาที จนกว่าอาการหมุนจะเบาลง จากนั้นหมุนหน้าไปอีกด้านหนึ่งช้าๆ ประมาณ เก้าสิบ องศา ค้างไว้ สามสิบ วินาที แล้วพลิกตัวตะแคงไปด้านนั้น จนหน้าคว่ำเล็กน้อย แล้วค้างไว้อีก สามสิบ วินาที ก่อนจะค่อยๆ ลุกกลับมานั่งในท่าตรง ถ้าทำถูก อาการบ้านหมุนมักจะลดลงหลังทำเพียงไม่กี่รอบ หรือในบางคนรู้สึกดีขึ้นทันที หลังจบขั้นตอนแรกๆ สิ่งสำคัญคือทำอย่างใจเย็นและค้างแต่ละท่าให้นานพอ ให้ระบบในหูได้ปรับสมดุล ไม่ควรรีบหรือหมุนศีรษะเร็วเกินไป เพราะอาจทำให้อาการแย่ลงได้ชั่วคราว หลายคนที่เคยลองทำแล้วบอกเหมือนกันว่ามันดีขึ้นจริง เพราะทันทีที่ผลึกกลับเข้าที่ สมองก็ไม่สับสนอีกต่อไป ความรู้สึกหมุนหายไปแทบจะทันที แต่ก็มีบางคนที่อาจยังเวียนเล็กน้อยในวันแรก ๆ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจจะทำเอง แนะนำให้ไปที่โรงพยาบาล หรือคลินิกเวชกรรมทั่วไป หมอหูคอจมูกจะช่วยทำท่านี้ให้ถูกวิธี ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที และไม่ต้องใช้ยาเลย และถึงแม้จะไม่มีงบไปโรงพยาบาล ก็ยังสามารถดูวิดีโอสาธิต จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และทำตามได้ที่บ้าน ขอเพียงทำในที่ปลอดภัย มีคนช่วยดูในครั้งแรก เพื่ออาการหมุนแรงขึ้นกลางคัน สำหรับบางคนที่ไม่ได้เป็น บี พี พี วี แต่เป็นเพราะอักเสบหรือติดเชื้อในหู ท่านี้อาจช่วยได้ไม่มาก แต่อย่างน้อยการฝึกช้าๆ จะช่วยให้ระบบทรงตัวของสมอง เรียนรู้ที่จะปรับตัวได้เร็วขึ้นเช่นกัน สิ่งที่ควรจำคือ อย่าทำบ่อยเกินไปในวันเดียว ให้พักร่างกายระหว่างรอบ เพื่อไม่ให้เวียนเพิ่ม หลังจากอาการดีขึ้นแล้ว ให้ลองฝึกยืน หรือเดินช้าๆ เพื่อให้สมองรับรู้ว่าการทรงตัวกลับมาปกติอีกครั้ง การทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกวันจะช่วยป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำได้ด้วยครับ เดี๋ยวในช่วงสุดท้าย ผมจะเล่าให้ฟังว่า หลังจากอาการดีขึ้นแล้ว เราควรดูแลตัวเองยังไง เพื่อไม่ให้บ้านหมุนกลับมาอีก และทำให้ชีวิตประจำวันกลับมาเป็นปกติได้จริง ๆ ครับ หลังจากอาการบ้านหมุนเริ่มดีขึ้นแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การหายครั้งนี้ แต่คือการไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก เพราะอาการนี้ถึงจะไม่อันตรายร้ายแรง แต่ถ้าเป็นซ้ำบ่อยๆ มันจะทำให้เสียความมั่นใจในการเคลื่อนไหว บางคนถึงขั้นกลัวจะลุก เดินหรือขับรถเลยครับ การดูแลตัวเองหลังจากนี้จึงสำคัญไม่แพ้การรักษาเลยทีเดียว อย่างแรกคือการเคลื่อนไหวต้องมีสติและช้าลงนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเวลาตื่นนอน อย่าลุกจากเตียงทันที ให้ค่อยๆ พลิกตัว นั่งบนขอบเตียงก่อนสักครู่ แล้วค่อยยืนขึ้น การทำแบบนี้จะช่วยให้ระบบทรงตัวมีเวลาปรับสัญญาณก่อนที่เราจะเริ่มเคลื่อนไหวจริง ถ้าเคยมีอาการหมุนเมื่อเงยหน้า หรือหันหัวเร็ว ก็พยายามหลีกเลี่ยงท่าพวกนี้ในช่วงแรก ๆ ไปก่อนครับ อีกอย่างที่สำคัญคือ ฝึกทรงตัวอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องถึงขั้นออกกำลังกายหนัก แค่เดินช้าๆในบ้านทุกวัน มองตรงไว้ แล้วลองหันหัวช้าๆซ้ายขวา ให้ร่างกายเรียนรู้การทรงตัวใหม่ สมองเราฉลาดครับ มันสามารถ retrain ตัวเองได้ ยิ่งฝึกบ่อย สมดุลก็จะยิ่งกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพหูด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงเสียงดังจัดๆ และระวังไม่ให้หูอุดน้ำบ่อยเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้มีผลต่อแรงดันในหูชั้นในโดยตรง การดื่มน้ำให้พอเพียงก็ช่วยได้ เพราะของเหลวในหูใช้รักษาความดันภายใน ถ้าร่างกายขาดน้ำ ระบบนี้ก็รวนได้ง่ายขึ้นเหมือนกันครับ อีกเรื่องที่หลายคนมองข้ามคือ ความเครียด ความเครียดทำให้กล้ามเนื้อคอและไหล่ตึง เลือดไหลเวียนไม่ดีไปยังหูและสมอง ส่งผลให้ระบบทรงตัวรวนได้ง่าย ดังนั้นพยายามหาเวลาพักใจ หายใจลึกๆ หรือทำกิจกรรมเบาๆ ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย เช่น เดินในสวน ฟังเพลง หรือทำสมาธิสั้นๆ ก่อนนอนก็ได้ครับ ส่วนเรื่องอาหารควรลดของเค็มจัด เพราะโซเดียมสูงจะเพิ่มแรงดันในหูทำให้เสี่ยงกลับมาเป็นอีก และพยายามจำกัดกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เพราะมันกระตุ้นระบบประสาท และอาจทำให้เวียนง่ายขึ้นเล็กน้อยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดันหรือเบาหวานต้องควบคุมให้ดี เพราะสองโรคนี้มีผลต่อการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงหู ถ้าดูแลได้ดี โอกาสกลับมาเป็นซ้ำก็ลดลงอย่างมากเลยครับ และสุดท้ายถ้าคุณรู้สึกว่าเริ่มมีอาการอีกครั้ง อย่าฝืนให้หยุดพัก นั่งนิ่ง ๆ แล้วหายใจลึกๆก่อน อย่าพยายามเดินต่อหรือฝืนทำงาน เพราะการเคลื่อนไหวตอนสมองยังสับสน จะยิ่งทำให้เวียนมากขึ้น ใช้วิธีที่เราพูดถึงในตอนก่อนหน้า เช่น ท่าช่วยหมุนศีรษะ หรือแค่หลับตาพัก ให้ระบบทรงตัวได้รีเซ็ตใหม่ ถ้ายังไม่ดีขึ้นภายในวันสองวัน ควรให้หมอหูคอจมูกช่วยตรวจดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ บ้านหมุนไม่ใช่โรคที่ต้องกลัวครับ มันเป็นภาวะที่เข้าใจได้ และที่สำคัญดูแลได้ ยิ่งเราเข้าใจร่างกายของตัวเองมากเท่าไหร่ เรายิ่งควบคุมมันได้ดีขึ้นเท่านั้น อย่ากลัวที่จะขยับ อย่ากลัวที่จะใช้ชีวิต เพราะยิ่งเราขยับอย่างถูกวิธี ระบบทรงตัวก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ โลกจะไม่หมุน เราจะกลับมายืนได้มั่นคงอีกครั้งแน่นอนครับ ตลอดทั้งคลิปนี้เราได้รู้แล้วว่าอาการบ้านหมุนไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย มันคือสัญญาณจากหูของเราที่กำลังบอกว่าระบบทรงตัวภายในเริ่มรวน แต่ข่าวดีคือมันรักษาได้ ดูแลได้ และส่วนใหญ่ดีขึ้นได้ภายในไม่กี่วันถ้ารู้วิธี วันนี้คุณได้รู้แล้วว่า เวลามันเกิดขึ้นควรทำยังไงให้อาการเบาลง รวมถึงวิธีฝึกและดูแลตัวเองให้ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก จำไว้นะครับว่าบ้านหมุนไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว เพียงแค่เรารู้จักร่างกายของเราเข้าใจมัน และค่อยๆดูแลไป มันจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน ผมเองก็เคยผ่านช่วงที่โลกหมุนเหมือนกัน และเชื่อเถอะครับ มันผ่านไปได้จริง ๆ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แล้วมีอาการแบบนี้ ลองใช้วิธีที่เราคุยกันวันนี้ดูนะครับ แล้วอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้วยเพื่อจะช่วยคนอื่นที่กำลังเจอเหมือนกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องสุขภาพดีๆ ที่เราจะเล่าต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ดูแลตัวเองดีๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สูงวัยใจเกินร้อยครับ